ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้เกียร์ช่องของคนรักรถที่นี่เรานำเสนอเรื่องราวของรถยนต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะรถตู้มอเตอร์ไซค์หรือแม้กระทั่งรถบัสและรถบ้านพบกับข้อมูลเชิงลึกที่ครบถ้วนทั้งสเปค ฟีเจอร์และดีไซน์ของยานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของรถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ นั่นก็คือ Toyota Hiace รุ่นปี 2025 รถตู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน ความสะดวกสบายและการใช้งานที่หลากหลาย Toyota Hiace 2025 มาในดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแรงทันสมัยมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกเส้นทาง เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Hiace ที่เป็นทรงกล่องเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในอย่างเต็มที่ ด้านข้างติดตั้งกระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวในตัว และล้ออัลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับภาพลักษณ์ของรถตู้คันนี้ ภายในห้องโดยสาร Toyota Hiace ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ความรู้สึกที่หรูหราและใช้งานง่ายมากขึ้น เบาะที่นั่งสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลาย รองรับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์ เช่นรถโดยสารรถรับส่งพนักงาน หรือแม้แต่แปลงเป็นรถบ้านก็ทำได้อย่างสะดวก มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง พร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบให้ใช้งานง่าย แสดงผลแบบดิจิทัลพร้อมหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทาง GPS และการเชื่อมต่อบลูทูธ เครื่องยนต์ของ Toyota Hiace 2025 มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลและเบนซิน โดยเครื่องยนต์ดีเซลจะเป็นขนาด 2.8 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังประมาณ 177 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งสามารถเลือกได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ส่วนรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.7 ลิตร ก็ให้สมรรถนะที่ดีเช่นกันเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือวิ่งระยะทางไกลๆ ช่วงล่างของ Hiace 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะบรรทุกผู้โดยสารหรือของหนักก็ยังคงรักษาความนุ่มนวลได้ดี มีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบแหนบซ้อนหลายชั้น ซึ่งช่วยรองรับน้ำหนักและซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัย Toyota Hiace 2025 มาพร้อมระบบเบรก ABS EBD ระบบช่วยเบรก BA และระบบควบคุมการทรงตัว VSC นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และกล้องมองหลังที่แสดงภาพบนหน้าจอกลาง เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ รวมถึงถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าอีกด้วย สำหรับผู้ที่มองหารถตู้ที่ทั้งใช้งานง่าย มีความจุเยอะปลอดภัยและดูทันสมัย Toyota Hiace ปี 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือเพื่อการเดินทางของครอบครัว รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบถ้วน หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้เกียร์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า